ว่าแล้ว
คือเป็นจังสันเนาะวันนี้เนาะ
เห็นหาสาวเป็นละคือทอดยโสธร
อืมครับผม
โอ้
ครับผม
สงสัยอยู่ดอกว่าหนาหนูคือพี่น้องไทยยโสค่ะ
ครับขอบคุณหลายๆนะครับเพราะว่ามีสายอื่นถ่ายอยู่
ครับครับ ครับครับขอฟังหมอลำนะครับ
ตอนไหนคะ
ว่าเนี่ย
ขอฟังลำแน่อยากฟังหมอลำเคียนเก่าๆมีจะแทน
หมอลำ
วังหันกับเปิดหมอลำแค่ละก่อนหนึ่งแล้ว
มาครับเปิดให้ฟังนะครับ
จะ
กสิพยายามมาเบิ่งให้ครับ
อ่า
มือสงสัยซีเมนมืออื่นพุ่นละเนาะเพราะว่าเขา
ครับครับ
อืม
เปิดไปแล้วนะพอเนาะ จ้ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
ครับผม
โอ้ยขอบคุณหลายๆมีสายเข้ามาถานะคะตอนนี้ก็ได้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเสียงคือสดใสแท้เนาะบัดนี้เนาะอยู่
ค่ะได้ยินบ่ค่ะ
ได้ยินโอ้ย
ได้ยินชัดเจนเลยจ้า
ชัดเจนมากครับ
ค่ะ
โทรมาจากจังหวัดไหนคะ
จังหวัดยโสค่ะ
โอ้อันนี้จะโซแท้
ยโสของแท้
ค่ะ
วังหัน
ค่ะอยู่อำเภอใดของจังหวัดยโสธรค่ะ
อำเภอเมืองค่ะ
อืม
อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะคะเบิ่งรายการแล้วเป็นจังใดเอ่ยมีหยังอยากจะติชมเป็นพิเศษบ่ค่ะ
ค่ะ คืออยากจะตีแบบหนึ่งคือว่าอยากให้เปิดแบบ
ขอบคุณเลยล่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
เน้นทั้งหมอลำหลายๆ
อื
อืม
ไอ้แบบเพลงนี่อันแบบเพลงนี่บ่ต้องเปิดดอกเพราะว่าหาฟังได้ง่าย
แล้ว อ๋อ
อหย่าง
อยากฟังแบบบอกหมอลำเก่าๆแล้วก็พวกโป่ง
เพลง อยากฟังหมอลำเก่าๆใหม่ๆนี่บ่ต้องเปิดกันได้ดอกเพราะว่าหาเบิ่งได้ง่ายว่าซั่น
เออ
มันเบิ่งได้ง่ายแบบเก่าๆพื้นเพเก่าๆแล้วก็อยากให้เปิดแบบโป่งล่างนี่เพราะว่าโป่งล่างแบบสมัยเก่าๆแบบลำผู้ไทยแบบจังซี่นะ
อ๋อ ครับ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 
โป่งล่างเนี่ยว่าซั่นอาจารย์
โอ้สิหามาให้อยู่แล้วครับแล้ว
จ้าจ้า
หามาให้แน่แล้วก็บาดนี้พวกเพลงทั้งหลายอันใดไอ้เพลงอันนั้นน่ะบ่มักจะเปิดเจอ
เพลงหยัง
เพลงหยังจ้า
เพลงอันนั้นนะ
มีเมียเด็ก
ยังก็ ฉันขาดเธอไม่ได้นั่นน่ะ
อ๋อ
อ๋อฉันขาดเธอไม่ได้
เพราะว่ามันเป็นเพลงที่ทำลายสถาบันครอบครัวมันบ่มีสาระอย่างเลยให้เขาเจ้าไปหาฟังบนอื่นอย่าเอาเข้าทางรายการพอ
อ๋อครับผมเอา กะยินดีรับฟังไว้ครับ
จ้า
ขอบคุณหลายๆนะครับ
จ้า เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็อยากให้ฟังโป่งล้างเพราะว่าโป่งล้างเฮานี่
สิหามาให้
ได้ได้
มันประยุกต์เกินไป
สิหามาให้ ครับสิหามาให้ครับผม
ไอ้โป่งล้างสะอ่อนนี่มันก็ประยุกต์เกินไปมันบ่คือเป็นแบบวัฒนธรรมเก่าๆนะ
วงล่าง วงล่างเก่าๆเนาะ
จ้าเอาเป็นว่าเอ่ยเดี๋ยวสิจัดหามาให้เดี๋ยวสิพยายามคนให้เป็นพิเศษด้วยจ้า
จ้า
จ้าขอบคุณหลายๆค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะเพราะว่าตอนนี้มีสายเข้ามาอีกค่ะ
จ้าแบบ
เดี๋ยวผมขอทักทายเนี่ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อืมโทรจากเพชรบูรณ์เป็นบ่
สวัสดีค่ะจาก
ครับผม
อำเภอหยังหนอ
สายรุดวังหันคัก
คุณร่วมครับ
อ๋อ
ๆสายรุดสายแหลกวังหันอาจารย์
โอ้โอ้โอ้อ่ะสาวเป็นคุยต่อคุยกัน
นะคะ ค่ะอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอหยังก็จ้า
อำเภอหนองไผ่ครับ
อำเภอหนอง
อ๋อวิเชียรบุรี
วิเชียรบุรี จ้าเอามานี่ขอเพลงเด็ดเป็นพิเศษหรือว่าอยากตีชมรายการนี้อย่างเป็นพิเศษเพราะว่าเสียงกองยานมันรุดอีกค่ะนะคะ ค่ะ
ครับอยากจะขอฟังเพลง ของสายันสัญญานะครับ
สายันสัญญา
นั่นที่เราผม
จ้ะ
ครับผมเพลง
บอกถึงผมก็ยังอยากฟังอยู่
เพลงใดคะ
อยู่กับความผิดหวังนะครับ
เอาเป็นว่ามื้อ
อยู่กับความผิดหวัง
ความผิดหวัง
นี้นี่ ยันอยู่กับความผิดหวังยันมื้อนี้ยันจะอยู่กับความสมหวังก่อน
ความผิดหวัง <laughs> ความผิดหวังยังรอฉันอยู่
ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวสิพยายามไปคนมาให้เด้อจ้ะเพราะว่าเบิ่งเพลงมากกับบ่ท่านเดครบอยู่เด้อจะอายเด้อ
สิพยายามหามาให้สา
ครับผม
จ้าจ้าจะได้กับอุตส่าห์เบิ่งนะคะขอบคุณหลายๆกันแล้วกันนะจ้า
ยัน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีเด้อสวัสดี
สวัสดีค่ะค่ะขอบคุณหลายๆนะคะเพราะว่าตอนนี้แต่ละสายแต่ละสายเพิ่นก็อยากคุยน้ำเฮาเนาะครูดอยเนาะ
ว่างหันนี่ลืมถามซื้อเพิ่นน้ำได้เนี่ยเพิ่นโทรมาอย่างสองเที่ยวแล้วรุดเลยยังอุตส่าห์โทรมาอีกอยู่
มาจากเพชรบูรณ์
พัดจากเพชรบูรณ์ตั้ง
ค่ะแต่ว่าตอนนี้นั่นตี้แหละเพราะว่ามีหมอล่ำเรื่องต่อก่อนที่มีหลายกูหลายคนนี่ว่าถาเบิงถาชมแล้วว่าสั่นล่ะครูดอยเอ้ย
บ่โฟนเฮ้ยหยุดไปก่อนจังหน่อย
หยุด
มีสายอยู่เอาเดี๋ยวเธอฟังลำเรื่องต่อก่อนก่อนเนาะ
แมนแมนนะคะล่ำเรื่องต่อก่อนมหาแดง
ตามใจ
ค่ะกำลังเข้มข้นอยู่ในตอนนี้ฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวเราไปเบิงล่ำเรื่องต่อก่อนกันก่อนค่ะ
ถนอมเลี้ยง ได้ยินเสียงมันดาตานมหาแดงเลยระเบิดห้องตะเพิดสนันกองเอามือสี่ส่งทาง หัวข่อยพุ่มสิแตกมางเจ้าอย่ากล่าวสำหาว พาลูกสาวเจ้านี้ไปจะลำไหลหลายลิน แขกได้ยินก็ใจเต้นบ่เคยเห็นพัตวาดพระมารยาแบบนี้บ่เคยพอพบพาน ซุ่มหยาดน้องบางท่านเคยเห็นพ่อมหาแดง ทั้งสาวแพงและยายมีรู้ชัดเจนประจักษ์แจ้ง มหาแดงลืมถิ่มวงว่านอันสูงทรงพอมาย่ำห่อแล้วพะเลหายไหลหนี พ่อรู้จักจังสี่รีบหนีด่วนว่าอำลาใครว่าจะบอกความจริงให้ทุกคนเห็นโห ผ้ากระเดินหนีหน้าโดยบลาบอกเก่ารีบโกยเอาไอ้เกียงเกียงสั่งนางหน้าทานมาหา เท่าตาสาเล่าเฮให้พาลูกเมียเดินออกเด้นอ หอดข้างนอกสวนลูกเต่ากับเมียเท่าดอกเต่าคืน เน้นทองคำให้สะอึนสงสารพ่อมหาแดง ทั้งสาวแพงและยายมีผู้หำให้ให้ ส่วนว่าไปเศร้าห้องแลมคืนน้ำฉันก่อนเมื่ออื่นเศร้าจังคอยย้อนคืนบ้านทินอุบลพอโยมเอ้ยลาติกันพันผลสิไปส่งหอดหมอจิตพอโยมเอ้ย ถือว่าโตของฉันนี่ลูกหลานข้าวนี้ เขาย้ายมีกระเซ็นซึ่งนำใจเน้นที่สูงทรงกราบขอบคุณเด้อลูกละขอลาแล้วละเบาเน น ทางสาวแพงกระตื่นเต้นในหูข้อปากบ่ออกย่อมือขึ้นใจเก่าค้านเข้ากราบพี่เนน เขาตาสากระตื่นเต้นก้มกราบทั้งสองตีน น้ำตาไหลลอยลิ้นกาวไข่ให้เน้นหู พออดสูใจแท้ลูกเน้นเอ๋ยอย่าให้อยู่ขั้นขึ้นอยู่บอนนี้อกสิมางมุนทลาย ลูกเน้นเอ๋ยสร้างมาดีเอาหายสูงส่งเกินคน ขอกุศลจงบันดาลให้ลูกเน้นสูงลำ พอต้องจำขึ้นบ้านอีกบ่เนินย่านพันดากราบขอบคุณเด้อลูกหล่าขอลาแล้วละเบาเน้น ลูกเน้นเอ๋ยอย่าเฝ้าไหลลืมเล่นพ่อและแม่ทั้งสองเด้อคำเอ๋ย ล่องไปยามทางอุบลในพอเห็นในเด้อเท้า ทั้งของข้าวของเปรี้ยวที่เอามา ลั่งบักใหญ่ถวายให้แต่ลูกหลาเอาไว้ถ้าอยู่ฉันเด้อคำเด้อ ขอเทวาทุกสันให้ลิงลำสามาเนเนเด้อ ฝูงไพเวนอย่ามากวนทุกจนอย่ามาไกล ให้สดใสไปหน้าวาสนาให้สูงส่งประสงค์ใดได้ดังแมงที่หมายไว้คู่สุดแนวเอ้ย พอขอลาลูกแล้วสิเหินห่างหวนคืนเด้อคำเอ๋ย ให้ควรยืนเด้อเน้นคำอย่าสลืมไปยามบ้าน เน้นคำอวยพรบ้างให้เดินทางสาเด้อพออันตรายอย่าได้พอไปถึงบ้านให้อยู่เย็น ขอให้ปราศจากเว้นความลำบากจะมาผัด มีความสุขเป็นสมบัติผู้สุขคน เพียงพร้อม เมื่อใดเวลาบ้างเน้นคำสิไปเวเด้อโยมเด้อสิไปยามแท้แท้ปอนานมือหากสิเห็น ทุกคนใจตื่นเต้นลาสั่งเน้นคนดี เน้นก็มีสงสารส่งพรแถมคน เอิ้นรถยนต์ให้โยมบ้างจกสตางรีบด่วนอย่าคิดว่าลบกวนขอให้ลูกได้ซอยบางต่างน้ำก้นส่งทาง เอ้ย รถยนต์แล่นลายลายใหญ่ห่างเหินไกล ในหัวใจทั้งสามก็ดังเดียวหอยแหง ทั้งสาวแพงแหงหายในหัวใใจสงสาร แลไปเห็นพ่อแม่ให้ใจสะบันสั่นเหงา พ่อเอ๋ยพ่อเหลือแห้งเจ้าเพี้ยนภาคสนอมหักโนพ่อโน ขายหน้าสวนทรงเลี้ยนเกือบเหมิดเกียง เสียเลี้ยงดูแลเลี้ยงลำป้อนเข้าน้ำนมเนื้อกูสุเน แห้งพ่อปานว่าแก้วกุมกอดประคองกาย กัดกินเกลือขั้นสมปูป่าปิง เปียงไฟอ่อนนอนกระดานต่างเสือ ขันเป็นเนื้อไก่ปิงแพงไว้ให้ลูกสาย แขนทางซ้ายกวีพัดทางหัว แขนทางขวาก็เลย